ยามค่ำคืนแล้วนะครับ เพื่อที่จะชมการแสดงชุดต่อไป
ค่ะเรามาเพิ่มความพร่างพราวนะคะให้กับท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ด้วยการแสดงจากศิลปินเดอะสตาร์กันดีกว่านะคะเขาจะมาชวนคุณผู้ชมทุกท่านร้องเพลงริมชายหาดกัน
ครับ ครับ ครับ
คืนนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากกันนภัทรแก้มวิชญานีนะคะโดมจารุวัฒน์แกงส้มธนทัศน์
ใครกันบ้างครับ
ซิลวี่ภาวิดาและดีดีดีเลียนค่ะกับการแสดงชุดหนึ่งในพันล้านพวกเขาพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
เชิญชมเลยครับ
จับใจเมื่อยามได้ชม สมดังคำโจทย์จันเพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร
เกียรติ ขจรร่ำลือชื่อเสียงเธอกว้างไกลเด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย
เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอเพราะตัวเธอคือกุลสตรี
กิริยาน่าชม เหมาะสมในท่วงทีสิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เด่นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง ของเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เด่นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง
ทุกทุกอย่าง
ไม่มี ใครเทียบเธอ
คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกายซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆ
คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน อยากจะขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมันนานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวได้ ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
ลืมตาเมื่อตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เพื่อการรอคอยที่ดูเลือนลาง และอยู่กับฝันที่มี ขอ พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ โลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยคนในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียวดายของฉัน ขอ ให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอ ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที